สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาแลไก่กูนี้นะคะ ไก่กูนี้ไม่ได้มีพิเศษอะไรตรงไหนเลยนะคะ มีแต่ว่ามีพิเศษมากๆก็คือ มีพระอาจารย์รูปหนึ่งอ่าจะมาตอนเด็กอ่าท่านจะมาข้อซื้อนั่นแหละข้อซื้อว่าเออข้อปันไก่สักกูนึงตัวผู้ตัวเมียเนี่ยจะเอาไปอ่าเตวัด วัดเพชรบูรณ์นะแต่อันนี้ก็คือจำไม่ได้ว่าชื่อวัดอะไรนะอ่าท่านว่าท่านจะเอาไปอ่า อ่าขยายพันธุ์เพราะว่าที่วัดแต่ท่านอยู่เนี่ยยังไม่มีไก่เพราะว่าจะได้กินแบบเศษอาหารอะไรที่เหลือแล้วเนี่ยท่านว่าเออจะได้มีไก่ไปสักกูนึงตานตอนเด็กท่านจะก็ซื้อนะแต่ว่าแม่ก็ยินดีนะไม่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 ได้ของต่างได้ของท่านบอกว่าเออแม่นี่คือยินดีแต่ว่าอ่าจะถวายท่านไปกูนึง เหตุผลที่ว่าถวายทานนี่คืออ่าจะได้ อ่าทำบุญไปส่วนหนึ่งกันและก็จะได้ขยายพันธุ์ไปที่อ่าจังหวัดเพชรบูรณ์กันแต่ว่าไม่ทราบว่าวัดอะไรนะนี่ก็คืออ่าฐานบอกมาแล้วแล้วว่าไม่วัดนั้นแต่ว่าคือตอนนี้คือลืมไปแล้ว ก็คือเนี่ยส่ง กูตัวนี้ จะให้ทานไปแล้วก็ อ่าแม่แดงก็ได้ทำบุญไปกันได้ทำบุญไปเพราะว่าอุทิศเอ่อส่วนบุญส่วนกุศลให้กับอ่าไก่ของแม่แดงแต่ว่าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุมันว่ารถชนเมื่อที่เนี่ยน้องก็ขึ้นเดินเนี่ยอ่ารถชนมั่งบางทีคือน้องก็ช่วงแต่ฝนหนักมากๆนี่คือน้องก็กะอ่าคายเสียชีวิตบ้างตรงนี้ก็คือแม่แดงจะได้ทำบุญไป ก็จะได้อ่าเป็นบุญเป็นกุศลให้กับอ่าน้องไก่ด้วยแต่การน้องก็จะได้ไปขยายพันธุ์ให้มีลูกมีหลานมากๆยิ่งขึ้นไป นี่จะพามาดูนะคะกูนี่เขตไว้อ่าพระอาจารย์ไป นี่คือจองสำรองของแม่แดงนะคะ จองสำรองของแม่แดงอ่ะ อ่าเดี๋ยวยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆมาอ่า คลิปใหม่ๆมาอีก เรื่อยๆนะคะฝากกดติดตามด้วย นี่ค่ะ รูปร่างสวยเลยทีเดียว ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะทุกๆคน ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ